มาเจ็ดมาไม่ฟังเลย
อ้าว สวัสดีครับ ผม Mr.Maxbot ครับ วันนี้เราก็กำลังจะไปที่สนามบีบีกันราบหนึ่งก็ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสุดท้ายของสนามราบหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด วันนี้เป็นวันสุดท้ายสนามจะเปิดทำการ ก็ตอนแรกก็จะเข้าไปถ่ายข้างใน แต่ว่าเขากำลังยิงกันอยู่ก็เลยถ่ายตรงนี้แหละนะที่จอดรถนี่เลย กำลังรื้ออะไรข้างใน โอ้ ยังกับมิวซิม ตานี้ก็เป็นคนดูสักตาแล้วกันนะ คนโคตรเยอะ
ทำไมไม่ลงทำไมไม่ลง
ตาหน้าพี่
ทำไมไม่ลงรีบลงมาเล่นด้วยกันเร็ว
ถ่ายก่อน ไปครับ เดี๋ยวเราไปอยู่มุมสูงมั่งครับ เข้าไหนวะ อ่า ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยขึ้นบนนี้เลย โอ้ ตาย บังเกอร์จะพอไหมเนี่ย แน่นสุดๆ เหมือนบังเกอร์จะไม่พอเนี่ย แน่นเชียวบังเกอร์นี้
โดนแล้วยกมือไว้ก่อนนะครับ
Okay.
อ่ากำแพงขาวมีคนโดนนะครับกำแพงขาวมีคนโดน
เก้าอี้นี้นั่งกระตูดแหกไหมเนี่ย
นั่งได้อยู่นะ
แหลมเชียว ห้ามผิดมุมอ่ะ ต้องมุมนี้ใช่ไหม เออ
กลางมีคนโดนนะครับตรงกลางมีคนโดน สาม สอง หนึ่ง
เอ้า ก็ว่ามืดๆ มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
เอาตาฝาดเฮ้ยตาฝาดตาฝาดไม่ต้องออกไปดู
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอามุมไหน
ต้องยิงเฉียงโคไง เห็นโทษโทษโทษกูโทษพี่ออกแล้วออกแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ตกใจนึกว่ามีใครชาร์จโจ้
พี่รอหลังโคนะพี่
โดดแบบนี้
ไกลก็เกิน
เออตรงนั้นมองทะลุตรงไปพี่ช่องนี้ช่องนี้
นี่เราสีอะไร
ปืนผมยิงไม่ถึงเอาให้หน่อยเอาให้หน่อย ยิงไม่ถึง
โอ้โห เออเอาให้หน่อย โอ้ยโทษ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 
เขาบอกว่าสิบเจ็ดมาเจ็ดมาไม่ฟังเลย
No.
ยิงยิงให้หน่อย ออโต้ให้หน่อย
เออจะวิ่งไปไหน
วิ่งไปกำแพงขาว มีไหมมีไหมมีไหม ไม่รอดว่ะนะพี่เมื่อกี้ผมตายยังไงนะ
เออกูยิงหลัง แม่งวิ่งมาสองคนนะวิ่งผ่านไอ้นี่เลยปากรัวอยู่เลย
กับน้องคนนี้
น้องด้วย เออเรียบร้อย
ผมก็ว่าใครยิงตัดตัว ข้างหน้านี่ข้างหน้านี่มีอย่าเพิ่งเพิ่ง
จะวิ่ง
มาเนี่ยได้มาทางได้ทางทางได้อยู่แล้วนู่นไม่ได้
โอเค
ดูบุหรี่ตรงนี้
สโมกไง เออได้ได้ได้
ไงครับวัน
อ้าว งานเข้าแล้วกู เออเอออย่างนั้นแหละ โอ้ ข้างหน้านี่พี่ ใจพี่เนี่ยหายแวบ
ถ้าโดนขั้นต่ำก็คงสามเม็ด
นะ
ไหนครับ อยู่ ส่องส่องอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ใช่ใช่ ตรงถังตรงเอ้ยตรงบังเกอร์หน้าถัง มีนะพี่มีมีนะมีนะมีนะ เอ้า เอ้าโทษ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  เห็นหันมา โทษทีพี่ผมยิงพี่เองแหละ
อะไรอะไรอะไร
คือมันเป็นต้นไม้บางไงวะอยู่ข้างหน้าใช่เปล่าวะจริงใส่ก่อน
แล้วฝั่งนู้นมีไม่มีติดผ้าอีก
ใช่เขาบอกใครหันหน้ามาก็ยิงเลย
หันหน้าอยู่อีก
<laughs>
ด้านในใกล้หมดแล้วครับด้านนอกดันเข้าไปครับเหลือหนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที ระวังเพื่อนนะครับเพื่อนบุกไปเยอะนะครับระวังยิงเพื่อนด้วยครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ